กันด้วยนะครับอยู่กับผมกันนะครับ วันนี้อ่า วันนี้รู้สึกว่าจะ วันนี้ก็จะมาแจก Minecraft นะครับ ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ นะครับ เป็นเวอร์ชันตัวเต็มแล้วครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ ก็ หายหัวหายหน้าหายตาไป
อื ม
ไกลอยู่
ไอ้สัตว์ปกป้องกันได้ไง
นะครับ ก็เป็น
มึงจะเสียใจว่ามึงฟันเลยกับใครอยู่
ก็เป็น
เล่นกับใครอยู่
ก็จะเป็นฝั่งเป็น ก็
เออ
ค่า Minecraft อยู่ใต้ลิงก์นี้เลยครับ เป็น Minecraft ของตัวเต็ม
เป็นในพลังขึ้นเต่าอ่ะ
ก็ลิงก์นี้ก็ไม่ต้องโหลอะไรครับ ก็ผมจะเชื่อมไปตรงอ่ะ
ชนะ
Minecraft เลยนี่
บิดให้มันละ จะไปสู้กับเจ้า
ก็เป็นการรีวิวในตัวเลย อ่า
ว่าเอาไปทิ้งกับไปแดก
ก็
แล้วก็เอามีดไปแดก
นี่ครับ อ่า ก็ยังเหมือนเดิมครับก็แค่แก้บั๊กครับ
แล้วก็เอามีดไปแดกด้วย แล้วก็เอามีดไปแดกด้วย
บั๊ก เอ่อ มีบั๊กหลายๆอย่างอยู่นะ
แล้วก็เอามีดไปแดกด้วยทิ้งแล้วกู
ก็แก้หายแล้วล่ะคิดว่านะ
อืออืออือ
ก็คงจะ
เอามีดไปแดกด้วย
ไม่เสริมอะไรแล้วนะ
แล้วก็เอามีดไปแดกด้วย
ก็ไปดาวน์โหลดกันได้เลย
มึงฟันแบบกูแบบ double kill เลยนะมึงฟันแบบกูแบบ double kill เลย
ก็ เรารอ Minecraft ตัวเต็ม รอ Minecraft ศูนย์จุดห้าจุดศูนย์ มา ก็จะพยายามอัพคลิปลงให้เร็วที่สุด ไอ้ไอ้ให้เยอะมากที่สุดนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตาม
ไอ้
ชมมานี่ครับ ถึงซับจะน้อยครับ ก็ขอบคุณที่กดให้ไลค์และกด Subscribe ด้วยครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สองชั่วโมงอีกสามหนึ่งมันร้อยคือ